บางครั้งเนี่ยพอเราไปคิดมากนะไปคิดแทนหรือว่าไป นะสนใจจนมากเกินไปเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันดูเหมือนเป็นเป็นการ ล้ำเส้นนะคุณผู้ชมเนาะนะฮะ <coughs> นะบางครั้งเราเหมือนกับไปก้าวก่ายชีวิตส่วนตัวเขามากเกินไปนะเราไปล้ำเส้นไป นะ หยุมจิ๋มไป ยุ่งยากไปทำให้ชีวิต นะที่เป็นตัวตนของเขาเนี่ยนะฮะมันดูยุ่งเหยิงนะ นะครับคือไม่รู้จะอธิบายยังไงเนาะนะอย่างพี่เสือเองเนี่ยเป็นคนที่ นะไม่ชอบไปวุ่นวายไม่ชอบไปก้าวก่ายไม่ชอบไป อะไรกับเรื่องส่วนตัวหรือว่า นะรายละเอียดปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆของใครเลยนะรู้สึกว่ามันเสียเวลา นะครับเราเลือกมองเราเลือกเห็นเราเลือกสัมผัสเราเลือกดูเฉพาะในจุดที่ นะเราคิดว่ามันมีความสุขนะแล้วเราโอเคกับมันนะถ้าอะไรคิดว่ามันไม่โอเคนะแล้วก็มองข้ามนะครับ นะบางทีบอกบอกว่าโอ้มันมองข้ามไม่ได้หรอกนะเพราะมันอยู่ด้วยกันมาตั้ง สามสี่ ปีแล้วฉันสัมผัสฉันรู้จักพวกเธอไป นะแทบจะเป็นพี่น้องแทบจะเป็นญาติกันแล้วนะแต่ว่าเราก็อย่าลืมนะว่านะทุกคนต่างมี นะคือว่าจุดที่เป็น นะ คือว่าโลกส่วนตัวของตัวเองอยู่เนาะนะฮะบางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่จุดที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้เห็นด้วยซ้ำนะเพียงแต่ว่าพอเรามาอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ นะบางทีบางทีมันก็เลี่ยงไม่ได้นะฮะกลายเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในระหว่าง นะตลอด สามสี่ ปีมาเนี่ย นะบางครั้งเนี่ยนะฮะคนคนหนึ่งนั้นนะถูก นะถูกนะ ถูกจับจ้องนะถูก นะเฝ้ามองถูกติดตามอยู่ตลอดเวลานะครับ มันเหมือนกับนะ แทบจะไม่มีเวลาเป็นส่วนตัวเป็นของตัวเองเลยนะ <laughs> เนาะนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
เดี๋ยว
ครับ
กุญแจที่เปิดปิดประตูเมื่อคืนนี่นะเจ้า
อยู่อยู่ในล็อกเกอร์ครับ
เล่นล็อกเกอร์บอก
เอ่ออยู่ในลิ้นชักบนสมุด
เพราะว่าค่อยอันนั้นเพราะว่าค่อยอันของค่อยมันหาไม่เจอ
นาน นะครับก็ประมาณนี้นะฮะอยากให้ทุกท่านนะครับนะฮะที่นะติดตามลุงช่างแล้วก็คุณป้าสวนผักมาตลอดเนี่ยนะฮะได้ เข้าใจประมาณนี้นะฮะอันนี้คือมุมมองของ เสือพาไปนะมุมมองส่วนตัวนะอาจจะ ไม่ทำให้ เอฟ ซี ชอบหรือว่าไม่ถูกใจก็เป็นได้นะอันนี้เพียงแต่ว่าพี่เสือคุยในฐานะที่เป็น เอฟ ซี คนหนึ่งละกันเนาะนะว่าหลังจากที่เราติดตามลุงช่างกับป้าสวนผักมาสามปีกับอีก นะ สามปีกับอีกสิบเดือนเนี่ยนะฮะ นะเราคิดอย่างนี้นะในในฐานะ เอฟ ซี คนหนึ่งนะครับ ขอบคุณนะครับนะฮะไม่ว่ากันนะไม่โกรธกันนะเพราะพี่เสือเป็นคนที่พูดตรงๆนะนะเป็นคนที่ นะชอบอธิบายแล้วก็ชอบ นะทำให้ประเด็นที่ดราม่าที่มันนะก่อตัวขึ้นนะฮะไม่ว่าจะเรื่องไหนก็แล้วแต่นะโดยเฉพาะเรื่องที่ผล มันมีผลกระทบต่อ นะลุงช่างกับป้าสวนผักเนี่ยพยายามให้มันเกิดน้อยที่สุดนะก็จะพยายามหามุมมองที่เป็นแนวคิดนะฮะที่เป็นกรอบความคิดส่วนตัวของเสือพาไปมานะพูดคุยให้คุณผู้ชมได้ นะ รับทราบรับฟังกันนะครับนะคนอื่นนะเขาอาจจะแบบไม่เอาแล้วนะ ฉันไม่ขออยู่กับเธอแล้วนะวุ่นวายปวดหัวสร้างปัญหาให้ฉันนะ นะฉันหอบลูกหก หอบอะไรนะหอบลูก หอบลูกหอบเต้า นะ ไปอยู่กรุงเทพ นะไปทำอย่างอื่นนะ ดีกว่านะครับซึ่งมันก็ทำได้ถูกไหมฮะมันเป็นสิทธิของ นะ มันมันเป็นชีวิตของคนคนนั้นนะถูกไหมครับผมแต่นี่คือ นะการเลือกตัดสินใจของ นะผู้หญิงที่ นะสุดยอดคนหนึ่งนะที่เราได้สัมผัสได้รู้จักเขามานะครับ นะก็พร้อมที่จะยืนหยัดเคียงข้างอยู่กับลุงช่างนะครับ นะจริงๆแล้วมาอยู่ตรงนี้เนี่ย นะในฐานะ ยูทูบเบอร์เนี่ยเราได้ นะประโยชน์เราได้อานิสงส์อะไรเยอะแยะเต็มไปหมดอยู่แล้วเนาะนะครับผมนะไม่จำเป็นว่าต้องไปเรียกร้อง นะครับหานู่นหานี่อะไรจากเขาอีกแล้วเนาะนะ อย่างพี่เสือเองเนี่ยรายได้แต่ละเดือนของการมาเป็นยูทูบเบอร์อยู่ตรงนี้เนี่ย นะเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวนะ ให้คุณพ่อคุณแม่ให้ลูกนะทำบุญผ่อนรถ นะผ่อนคอนโดนะฮะสารพัดเลยแต่ละเดือนที่เราได้มาจาก เอฟ ซี นะครับนั่นคือสิ่งที่มันมันคุ้มค่ามันประเสริฐนะอยู่แล้วนะไม่จำเป็นว่าเราต้องมาอยากได้อะไรจากเขาอีกเนาะนะครับ นายจะค่ารำอีกเนาะบางทีนะฮะ นะรำรอบเดียวเนี่ยนะ เอฟ ซี ให้ค่าตอบแทน นะเท่ากับรายได้หนึ่งวันเลยนะสำหรับช่องพี่เสือบางครั้งเนี่ยนะครับ นะเท่ากับรายได้หนึ่งวันเลยค่ารำที่ เอฟ ซี มอบให้มานะครับ ไหนจะค่าคอมมิชชั่นที่เราขายสินค้าของ นะบริษัทมนโอมโฮมซับอีกนะฮะ นะขายสบู่ขายครีมขาย กาแฟขายโกโก้นะคือทุกอย่างมันคือที่มาของรายได้หมดเลย นะครับเพราะฉะนั้นนะฮะ ในฐานะนะ YouTube คนหนึ่งเนี่ยเรามองว่า นะเราได้อะไรจากเขาเยอะแยะนะฮะ สิ่งใดเล็กๆน้อยๆเนี่ยที่จะช่วยเขาได้ที่จะทำให้เขาได้ที่จะนะ ให้เขาได้สบายอกสบายใจก็ทำเถอะเนาะนะฮะมันไม่ได้ นะ ผลกระทบมันไม่ได้มีอะไรกับเราเลยนะฮะ เขาคือผู้แบกรับเนาะนะ การลงทุนของที่นี่นั้นนะฮะต้องใช้เงินนะฮะการจะพัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่มันคือเงินทั้งนั้นนะฮะ นะเราไม่ใช่คนออกเงินนะ นะครับเราไม่ได้เป็นคนซื้อต้นไม้มาเราไม่ใช่คน มาปลูกสร้างสิ่งใดๆนะฮะเราไม่ได้ออกเป็นคนออกเงินไป นะ นะซื้ออุปกรณ์นะซื้อวัสดุก่อสร้างใดๆทั้งสิ้นนะมาเพื่อทำ นะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่นะบริเวณแห่งนี้นะครับเขาคือเป็นผู้ออกทั้งหมดนะฮะ เราแค่มีส่วนเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะเป็นฟันเฟืองเล็กๆนะที่ทำให้ นะเกิด เอฟ ซี ที พี ทั่วโลกนะเพราะฉะนั้นก็ นะอย่างที่พี่เสือบอกไปนะ นะเราช่วยด้วยความสมัครใจนะเราจะอาสานะเราจะทำนะเหมือนการขึ้นไลฟ์สดเมื่อคืนนี้นะฮะ นะพี่เสือก็มองว่าเออนะช่อง YouTube ต่างๆก็ขึ้นไลฟ์ นะทุกคนก็ได้ค่าโฆษณาได้รายได้นะบางทีได้ Super Sticker อีกพี่เสือก็ขึ้นให้ นะลุงช่างเลยนะครับ นะแล้วก็โชคดีมากเมื่อคืนนี้กราบขอบพระคุณนะฮะคุณแม่ดาวนะคุณแม่ดาวบ้านนอกฮาวายนะครับจากอเมริกาก็มอบมาให้ห้าสิบดอลลาร์นะครับ สี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า นับเป็นตัวเลขกลมๆก็ห้าสิบดอลลาร์แล้วกันเนาะ นะครับผมนะก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะสำหรับแม่ดาวเมื่อคืนนี้นะครับผม นะเช้านี้พี่เสือไม่ค่อยได้อ่านคอมเมนต์นะเอาตรงๆนะพี่เสือชอบพูดชอบคุยนะ ด้วยที่ตัวเองก็นะเรียนสื่อสารมวลชนมานะเรียนการตลาดมานะครับก็ชอบพูดชอบคุยนะตอนทำงานประจำก็ นะเป็น training ด้วยนะเป็น นะผู้จัดการฝ่ายขายด้วยนะดูแลทั้งฝ่ายการตลาดฝ่ายขายดูแลพนักงานแล้วก็ train นะอบรมสินค้า นะเรื่อง Product สินค้าให้กับพนักงานอีก นะมันก็ มันมันมันทำมานานไงนะพี่เสืออยู่ในวงการนี้มานาน นะเราก็จะชอบพูดชอบคุยไปเรื่อยนะครับ นะแล้วก็มีหลายท่านนะก็อยากจะให้พี่เสือมาดูแลในเรื่องของการตลาดนะเรื่องโปรโมชั่น นะเรื่องส่งเสริมการขายให้กับสินค้ามนโอมโฮมซับนะจะได้มียอดขายเยอะๆจะได้ นะครับ อ่าเรียกว่าอะไรให้มัน นะระบายสต็อกนะออกไปให้เยอะๆให้ไวๆนะครับ พยายามนะคุณผู้ชมนะก็พูดคุยกับนะ คุณป้าอยู่เรื่อยๆเหมือนกันนะครับ